โอ้ นี่แม่นเห็ดร้อนๆ ละ โอ้โห เคาะคอนะ โคตรเข้าตอนนี้มันยังมานักได้นักว่า เท่านี้ ตอนนี้แม่นเห็ดร้อนๆ ละ นี่ๆๆ ดูป้าดีกะ เนี่ยมันก็จะได้นักหน่อย ถ้าเฮาปะโม่งเห็ด อย่างที่จุดนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กาตัวนี้เจ็ด เอาที่เฮาเคาะตะกี้ไว้ฮะ อันนี้เจ็ดแล้วนะครับ นี่เจ็ดแล้ว แปด เก้า 10 11 12 13 ยังมีปุ้นแหมสองสามแก่น แต่มันเต็มกำก็แล้วฮะ เต็มกำแล้วแก่นใหญ่ตวย โอ้ โม่งเห็ด โม่งเห็ดอะเนาะ ตี้แน่ๆ สามสี่แก่นนี่ ได้ โอ้ ในสามสี่แก่นนี่เขินแต๊ๆ นะฮะ มันได้ว่ามันออกในดินหรือว่าเนี่ยมันเขินดิน คือ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาไป ลุงวัดเกิดเมิน จะปาท่านผู้ชมขึ้นบนดอย แล้วไปเซาะเห็ดถอบกั๋น ก๋านไปเซาะเห็ดถอบบนดอยวันนี้จะได้บ่ได้ ลุงวัดก็ขอเจิญท่านผู้ชมฮับชม แล้วก็ตวยลุงวัดไปเซาะเห็ดถอบพร้อมๆ กั๋นได้เลยครับ โอ้ ช่วงนี้ก็ป๋ายเดือนพฤษภาคม 2568 ละ ช่วงก่อนฝนก็ตกลงมา เห็ดถอบก็จะเริ่มออกบนดอย วันนี้ลุงวัดกับป้า กับทีมงานแหมสองสามคน อาจจะขึ้นไปบนดอยเซาะเห็ดถอบผ่อสักกำกั๋นเนอะ บรรยากาศงามเจ๊าละ ยามเจ๊า บนดอย หมอกก็ลง สลัวสลัว ป้าบอกย่อมปะเห็ดถอบเด้อ โอ้ ก็เดียวกั๋นเนาะป้าเนาะ เห็ดถอบก่ำลังมา เห็ดถอบก่ำลังมา เดี๋ยวจะมีละ บรรยากาศเซาะเห็ดถอบบนดอย หมวยอุ๊ หมวยอุ้มบ่ป้าว่ะ โอ้ ขึ้นมาสักหน่อย ลุงวัดมาปะตี้มาละ ตอนนี้ถ้าจะมีพ่องนี่เนาะ จ้ะ โอ้ แก่นน้อยมันเนาะ แก่นน้อยมันนะ แก่นน้อยมันมีจ้ะ โอ้ แก่นน้อยมันเฮ้ย เริ่มมีละ แก่นบอกว่าแขว้งละ ถ้าจะมีนักอยู่กะ เดี๋ยวก่อนเนอะ ลุงวัดเคาะผ่อก่อนเนอะ แก่นน้อยมันจ้ะเนี่ย มันก่ำลังน้อยๆ อยู่ก็มี เดี๋ยวเคาะผ่อก่อนเนอะ ว่ามันมีกู่อยู่บ่ ไปแก่นน้อยนี่ถมไว้ก่อนบ่ ก็ว่าได้ละ โอ้ วัดเคาะผ่อก่อนเนอะ จะมีกู่มีหยังวะ โอ้ ตรงนี้ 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 นี่มีของเราเฮ้ย โอ้ นี่เขินเฮ้ยจ้า โอ้ แก่นนี่ใหญ่นี่ แก่นนี่ใหญ่ละ ใหญ่ละ ใหญ่ละ นี่ เอ้า นี่ก็แก่นเนาะ นี่แหม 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 โอ้ ได้อยู่ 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 โอ้ แก่นใหญ่ปอเก็บแล้วจ้ะ เอา เก็บ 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 เก็บใส่ถุงไว้ก่อน ไป ผ่อกู่มันจะมีก่อน เอากั๋วมันเคาะใส่ตั๋วแก่นน้อยๆ มานี่จ้ะ โอ้โห โอ้ นี่สำนักเลย โอ้ นี่หลายแก่นขนาดเขาเนาะ อันนี้เขาเคาะใส่มันละเนี่ย โอ้ ขาวๆ ขาวๆ โอ้ เห็ดถอบขาวๆ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หั้น โถ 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 เนาะ ห้าแก่นละ เอาเก็บใส่ถุงไว้ก่อน เก็บใส่ถุงไว้ก่อน โอ้ แถวนี้คงจะมีแหมอยู่ เห็นเนอะ ลุงวัดก่อยเคาะก่อนเนอะ ขอลุงวัดมันคมหน่อย โอเค มีอยู่ก็ มีอยู่ก็ มันแก่นน้อยเป็นน้อยจ้ะ เอา อันนอเนาะ อันนี้นอ นี่นอ เคาะมาแล้ว เคาะมาแล้ว อันนอ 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 นี่แหมจ้ะ แม่นมันร้อนๆ เนี่ย แถวๆ นี้คงจะได้นักอยู่เนอะ นี่ เก็บไป เก็บไป ไม่รู้ว่าจะเคาะไปแถวๆ เนี้ยเนาะ เอาจะมัน ผมจะมีนักมีน้อย ลุ้นกัน ลุ้นกัน มันต้องใจ๊ขอเคาะนะ ขอหอยถอบนี่ เนื่องจากว่าเฮากลัวจะเข็บแมงป่องเนี่ย เฮาก็ต้องใจ๊ขอเคาะ เพื่อหื้อมันสัมผัส มือเฮาสัมผัสดินโดยตรง มีอยู่ก็เซาะไป เซาะไป ก็พอจะหันเห็ดพอผ่องเนี่ยจ้ะ โอ้ นี่เนาะ บางแก่นมันก็เขินขนาดแล้วเนี่ย อันนี้เขินขนาดแล้วจ้ะ มีเห็นหลายหลายแก่นเขาเนี่ย หลังนี้ก็มี เฮาหัน นี่ เฮาหันมันเขิน อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเห็ดเขิน เห็ดถอบเขิน ถ้าหากว่าเฮาเคาะในดินมันอาจจะมีแหมอยู่ เดี๋ยวลุงวัดจะลองเคาะผ่อกั๋นเนอะเนาะ เห็ดถอบเขิน เห็ดถอบเขิน เขินพ่อง นี่เนาะ เขินแล้วละ โอ้ เก็บก่อน เก็บก่อน ในดินอาจจะมีแก่นน้อยมันพ่องอยู่ เอาละ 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 อึ๊บ อึ๊บ นี่มี นี่มี เอา นี่ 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 เอา เก็บเข้าไปเนาะ เก็บแต่เล็กแต่น้อย ใส่ถุงเข้าไป พอจะได้ของละ จะนักของละนี่ ในถุง อึ๊บ แก่นน้อยมันก็ยังมีนักขนาด แก่นน้อยมันมีนักอยู่ จะขอหาแก่นใหญ่ๆ มันเนาะ โอ้โห กินมันจะมีก็หา เอาตรงนั้น ตรงนี้ก็คงจะมีอยู่ ถึงบริเวณมันละ ต่างคนต่างเซาะแล้วเนอะ ป้าก็เซาะ ปุ้น เอาปุ้น ต้องหมั่นเคาะหน่อย เตียวขึ้นมา จัดไก่อะ โตโลโล มาปะใส่ ปี้เปิ้นตวยเปิ้นเนาะเหรอ โอ้โห เปิ้นเซาะเห็ดแล้วเด็ดนักเนาะเนาะ โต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  นักละ คนนี้คนหลายหน่อยเนอะ หลายเลยตึงวัน ทุกคนต่างมาเซาะ ม่วนม่วน เซาะกั๋นไป เคาะกั๋นไป อู้กั๋นไป โอ้ ป้าลุ่นละ โอ้โต นักขนาดนั้นว่าละ โอ้ ดูดิกะ โอ้โห หลายแก่น หลายแก่นแล้วเนาะ โอ้ ป้าได้เต็มกำละ โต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  หั้น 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 โอ้ แก่นใหญ่ แก่นใหญ่ ป้าลุ่น โอ้ ป้าเปิ้นได้จัดนักเนาะ โอ้ เซาะตี้สากลุงวัดวะ โอ้ นั่นบ่ใจ้ก้าป้า ก๋านเซาะเห็ดถอบ ถ้าปะใส่หมู่เห็ดถอบก็ม่วนอยู่ ป้าเปิ้นว่าเขินนักขนาดนี้เนาะ โทษ โทษนะปุ้นว่าป้าว่า โอ้ เฮาเซาะมา เซาะมา อันนี้เป๋นเห็ดตี้มันเขิน เฮาหันด้วยต๋าเปล่าเลย ต้องได้เคาะ มันก็เขินละ โอ้ หั้นละ นี่ นี่ นี่เป๋นเห็ดเขิน มันเขินในดินอยู่ มันเขินในดินว่ะ มันเขิน มันอยู่ในดินเกิ่งนึ่งอยู่ เอาละ ป้าเปิ้นเคาะละ ป้าเคาะละ ป้าเคาะละ หั้น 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 แม่นร้อนๆ ว่ะ เพราะว่าม่วนขนาดเฮาเนาะ ตา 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 สามสี่แก่นนี่ใหญ่ขนาดเฮานะ เนี่ยเสีย เนี่ยเสีย เก็บแล้วเนอะ ป้าจะเก็บแล้ว โอ้ อีแก่นกำเต็มพวกมือป้า โอ้ เหมาะ เหมาะ ป้าบอกว่าลุงเมาถ่ายบ่ได้เห็ดเนอะ ไอ้ลุง ลุงก็อยากจะหื้อท่านผู้ชมได้หันว่าเห็ดถอบมันออกอย่างใดเนาะ อ๋อ นี่เห็นสองแก่นไป เห็นสองแก่น นั่นแม่นอยู่ เนอะ เราขอเก็บเห็ด เคาะเห็ดสักกำกั๋นเนอะเนาะ นี่จะบ่ตันป้าละ สำหรับแก่นใหญ่ๆ ตี้มันออก เฮาก็หันทีอยู่เนาะ อันนี้เฮาหันทีอยู่ มันเขิน เมื่อฝนตกลงมามันก็เขินอยู่ โอ้ แก่นนี้ใหญ่ขนาดอะเนาะ ใหญ่ ใหญ่ดี ตี้แน่ๆ สามสี่แก่นนี่ อ่ะ ได้ โอ้ ในสามสี่แก่นนี่เขินแต๊ๆ นะฮะ มันได้ว่ามันออกในดินหรือว่าเนี่ยมันเขินดิน คือมันใหญ่บนพื้นดิน ฝนตกใส่มัน ขี้ดินตางข้างมันหาย ก็เลยเป๋นเห็ดถอบเขิน อันนี้เฮาจะฮ้องว่าเห็ดถอบเขินนี่นะ โอ้ เขินแต๊ เขินแต๊ มันจะเก็บกั๋นเนอะ นี่เนาะ นี่เนาะ เกือบเต็มกำละ สี่ห้าแก่นมาเลย เกือบเต็มอุ้งมือ โอ้ ถุงนี้ก็เริ่มมาเต็มกันเนาะ ถุงนี้ก็เริ่มมาเต็ม เดี๋ยวจะปาไปตางนี้แหมเนอะ นี่ ขึ้นไปตางเนี้ย ไปตวยหาป้าเขาก่อน ยิ่งขวายมา โอ้ แดดมันก็ฮ้อน เซาะเห็ดก็ม่วนพ่องอยู่ เตี้ยมันก็ปอมมาหิน เคาะไว้ตามหินตามเนียง ก็พอมีอยู่ โอ้ นี่ละแหะนะ ผมปอมหินนี่เนาะ เป็นกองนี่เลยด่ะ โอ้ หลายแก่นเหมือนกันนะนี่นะ หนึ่งแก่น สอง สาม สี่ นี่แก่นห้า ดู นี่แก่นคู่นี่ก็ โอ้ นี่ห้าแก่นด้วยกันนะ นี่แม่นหมดแล้วครับ เอาผ่อแต๊ๆ มันก็จะเป็นเห็ด มันจะปอมหินด้วยพ่องนะครับ นี่ อันนี้ก็ห้าแก่นใหญ่ๆ เหมือนกัน มันจะมีปอมแห้งๆ ครับเนี่ย ว่าเขาจะเคาะของ ใส่ เขาเตียวดอยมันอิดลงไปก่อน ย่างเคาะเห็ดของ เดี๋ยวมันก็ออกมา โอ้ย โอ้ แก่นนี่บ่ต้อง นี่แก่นเนาะ เอาแมงเจาะมันไปละฮะ เห็ดถอบหรือเห็ดเผาะธรรมชาตินี่ มีแมลงกินตวย แบบนี้คือมันปลอดภัย มีแมลงกินของเขาจะเอาอยู่ แก่นนี้เขาจะเอาอยู่ มันมีนี่เห็นแก่นนี่ แก่นนี้บ่ผ่อเต็ม เพราะว่าเขาจะบ่หันเนาะ อ๋อ สองแก่น ก่อยเซาะไป ได้กำแก่นสองแก่น เคาะไปในดินในหินพ่อง อันนี้มี นี่แก่นหนึ่ง ปึ๊บ นี่ เอาเปาะๆ กันรวมๆ กัน บรรยากาศก็ฮ้อนพ่อง ถุงที่สองนี่กำลังได้หมดอี้ละ กี้เขาได้ไปถุงหนึ่งแล้ว อันนี้ถุงที่สองนี่นะ หัวไม่ได้จะเต็ม โอ้ ป้าเขามีตังบนปุ้น เดี๋ยวจะพยายามเคาะแถวๆ นี้มันได้แหมสักหน่อยก่อน ได้มันจะฮ้อนแหมบึด ถ้ามันแดดฮ้อนเขาก็จะบ่ไหวแล้ว ตี้ลุงวัดจะปาท่านผู้ชมมาผ่อแหมอย่างหนึ่งก็คือ โม่งเห็ด หรือว่าโม่งตี้เห็ดถอบเอาแต๊ๆ ตี้มันจะมีดินตี้มันชุ่มชื้นหน่อย แล้วก็อุณหภูมิมันคงจะเหมาะสม ก็เห็ดมันจะออกนักเป็นพิเศษ เขาจะฮ้องว่าปะโม่งมัน อย่างตี้ลุงวัดปาท่านผู้ชมมาผ่อนี่ อันนี้คือเห็ดโม่งเห็ดนะมันเขินครับ นี่มันเขิน จะหันว่ามันเขินนักขนาด อันนี้แม่นหมดครับ เอาผ่อคล้ายๆ คล้ายๆ หินเหมือนกัน แต่มันเป็นเห็ด นี่มันเป็นเห็ด เอา ขอเคาะออกมามันจะเป็นเห็ดเลย นี่คือเห็ดนะครับ เอาผ่อคล้ายๆ บ่าหิน อาจจะเป็นเห็ดถอบแก่นใหญ่เหมือนกัน นี่ว่าโม่งมัน เอาก็ใจ๊สายตาสแกน หาเห็ด ผ่อสามสี่แก่นนี่ครับ แก่นนี้ก็แม่น แก่นนี้ก็แม่น มันแม่นหมด สามสี่แก่นนี่แม่นหมดครับ เฮาอาจจะยังบ่หันทีเต้าใด แต่ถ้าใจ๊ขอเคาะออกมามันจะหันที นี่เนาะ เฮาจะเคาะผ่อ นี่แก่นหนึ่ง อันนี้แก่นหนึ่ง นี่แก่น ห้าแก่นด้วยกัน ตรงนี้ก็แม่นหมดครับ ตรงนี้ก็แม่นหมด อันนี้แม่นหมดเลย อย่างเฮานับนี่ก็หลายอยู่ มันจะแม่นหมด เวนี้ หันว่าแม่นทั้งหมดเลย อันนี้แม่นเลย สามแก่นด้วยกัน แก่นสี่แก่น ทั้งแก่นปุ้นแม่นหมดแล้วครับ อันนี้แม่น นี่เห็ด นี่เห็ด ที่สองแก่นให้เห็ด นี่มันก็จะได้นักหน่อย ถ้าเฮาปะโม่งเห็ด อย่างที่จุดนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จากตัวนี้เจ็ด ที่เฮาเคาะตะกี้ไว้ฮะ นี่เจ็ดแล้วนะครับ เจ็ดแล้ว แปด เก้า 10 11 12 13 ยังมีปุ้นแหมสองสามแก่น แต่มันเต็มกำก็แล้ว เต็มกำแล้วแก่นใหญ่ตวย โอ้ โม่งเห็ด โม่งเห็ดอะเนาะ ยังจะใส่ถุงกันเนาะ ยังว่าจะเก็บ บริเวณโม่งนี่ให้มันเสี้ยง ผมจะได้นักได้น้อย โอ้ ข้างดอกกระเจียวนี่ก็แม่นละ โอ้ ข้างดอกกระเจียวนี่ก็แม่นเห็ดอยู่เฮ้ย โอ้ เห็ดถอบ เห็ดถอบ โม่งเห็ดถอบ บนดอย ลูกกาเขาเคาะ เอาโม่งนี่ บริเวณแถวๆ ที่ฮิมต้นดอกกระเจียวหมู่นี่ แล้ว เก็บวัดเก็บเห็ดหมดเรียบร้อยแล้ว โอ้ ได้เกือบเต็มถุงแล้ว นักนักแก่ แต่กี้เขาได้น้อยเดียวเนาะ เดี๋ยวนี้เก็บเต็มถุงแล้ว แก่นมันก็ใหญ่ตวย แก่นงามๆ ตวย ใหญ่ตวย แต่แดดมันฮ้อน โอ้ ช่วงนี้แดดมันฮ้อน แต่ก็ได้เต็มถุงอยู่ เดี๋ยวสักกำ เดี๋ยวเราก็คงจะได้ออกมาก่อน เพราะอากาศมันฮ้อนล้ำไป เฮาจะ ตอนบ่ายๆ มาคงเซาะ มันคงบ่ค่อยม่วนละ เฮาจะออกไปก่อน เฮาไปได้หลายถุงอยู่ เดี๋ยวลุงวัดเขาจะออกไปก่อนเนอะ โอ้ หนตางเมือบ้านไกลอยู่ สักชั่วโมงกันเนอะ เดี๋ยวออกเมือบ้านนะ คงตอนบ่ายๆ คงจะบ่ไหวละ มันฮ้อนล้ำไป สำหรับคลิปนี้ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักจัดหลายตี้ติดตามฮับชมในช่องของลุงวัตร เกิดเมินมาโดยตลอด อย่างใดเหียดีขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัตรตวย ลุงวัตรต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักครับ โอ้ กว่าจะมาเถิงบ้านได้ละ ลงดอยมา ลุงได้เห็ดอยู่หมดกั๋นสี่ถุงป๋ายหน่อย แต่สำหรับของป้าเปิ้นได้สองถุงใหญ่ๆ หน่อย โอ้ นี่ของป้าเปิ้นนี่ สองถุง แบ่งกั๋น เอาเปอะลงมา สะปายเป้ลงมา โอ้ ถ้าได้สักหนึ่ง สอง ให้ได้สัก 4 ลิตรวันนี้นะ ตัก โอ้ มันฮ้อน เถิงบ้านละ เถิงบ้านละ